สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะติดตามรับชม Boon News สดได้ค่ะ ทาง zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี นะคะ เก้าแปดสาม แปดศูนย์หนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเก้าเก้า ค่ะ โดยจะเปิดห้องนะคะ ให้รับชมในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ แล้วก็รีรันนะคะ ทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งก่อนที่เราจะได้ไปรับฟังข่าวบุญนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เราให้กำลังใจใคร เราย่อมได้รับกำลังใจนั้นไม่ใช่ว่าจะมีใครมาให้กำลังใจเราตอบแทน แต่กำลังใจนั้นจะบังเกิดขึ้นในตัวเรา มันจะขยายเป็นพลังอนันต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะเป็นผู้ให้กำลังใจที่ไม่มีวันตกต่ำ และจะยิ่งสูงส่งขึ้นไปอีก จะได้รับการยกย่องชื่นชมยินดีจากมหาชน จากมนุษย์และเทวาทั้งหลาย การที่เราได้มีโอกาสให้กำลังใจใครนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆที่เรานั้นก็ควรทำควรแบ่งปันอย่างที่โอวาทของคุณครูไม่ใหญ่นะคะ ท่านบอกไว้เมื่อให้ไปแล้วเราก็จะได้กำลังใจนั้นตอบแทนกลับมาด้วยนะคะ วัดพระธรรมกายจัดพิธีถวายสังฆทานออนไลน์แด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก โดยมีพุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา คณะสงฆ์จังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ร่วมกับวัดพระธรรมกาย และกัลยาณมิตรทั่วทั้งโลก จัดพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน จากเหตุการณ์ความไม่สงบ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และ สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลา ปีที่ สิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก และพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ สิบสี่ ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวน เจ็ดสิบสี่ กองทุน ถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธี ห้า จังหวัดได้แก่ จังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และปทุมธานี ด้วยระบบออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระราชวรเวที เจ้าคณะจังหวัดสงขลา วัดโคกสมานคุณ พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีนายสุรัตน์ลายจันทร์ นายอำเภอบางกล่ำ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกา เป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ สิบสี่ ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมอบทุนแก่คณะครูในจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ภายหลังจากได้รับมอบทุนเสร็จแล้ว ผู้แทนคณะครูได้ขึ้นกล่าวเปิดใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสี่ยง คุณครูบางท่านถูกทำร้ายจนเกิดความรู้สึกท้อแท้ แต่เมื่อหลวงพ่อได้หยิบยื่นความเมตตาให้กับคณะครู ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม และทำบุญถวายสังฆทาน อีกทั้งยังมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ทำให้คณะครูมีแรงใจ ยืนหยัดทำหน้าที่ต่อไป ก่อนที่พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จะได้กล่าวเปิดใจถึงพุทธบุตรและคณะครู จากนั้นเป็นการประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบ และพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ สิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก โดยมีกัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ ส่วนกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยศิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชนานาชาติเป็นภาษาบาลี อังกฤษ จีน ไทย นอกจากนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพท่านอื่นๆ ยังได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ และกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่คณะผู้มีบุญในนามคณะกัลยาณมิตรทั่วโลก จะได้ร่วมกันถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่ผู้วายชน จากเหตุการณ์ความไม่สงบจัดขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ วัดมุจลินทวาปีวิหาร จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันจัดติดต่อกันเป็นปีที่ สิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก รวมมูลค่าความช่วยเหลือกว่า สามร้อยสาม ล้านบาท และจะต่อเนื่องจนกว่าเหตุการณ์จะสงบ ส่วนกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ รวม สิบสี่ ปี มอบแล้วกว่า สามหมื่นเก้าพัน กองทุน เป็นเงินกว่า แปดสิบ ล้าน ซึ่งจัดครั้งแรกในพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ก็เป็น สองร้อยยี่สิบสาม วัดค่ะ ในการนี้พระราชวรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงความสำคัญของการรักษาพระพุทธศาสนาในจังหวัดชายแดนใต้ โดยพิธีถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด มีส่วนสำคัญในการช่วยรักษาพระพุทธศาสนา และบรรเทาความเดือดร้อนของคณะสงฆ์ชายแดนใต้ เราจะได้ไปรับฟังบทสัมภาษณ์นี้พร้อมๆกันค่ะ
เพราะนั้นในวันนี้ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเรามาปฏิบัติหน้าที่ซึ่งกันและกัน ท่านเจ้าคุณภาวนา ธรรมวิเทศท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ ของท่านในการชักชวนบริษัทของวัด มาถวายสังฆทานญาติโยม พุทธบริษัททุกภาคส่วนก็มาทำหน้าที่ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยกัน เพราะนั้นในสองส่วนนี้ต้องไปด้วยกันศาสนาบุคคลก็ต้องไปด้วยกัน แล้วก็ต้องศาสนาบุคคลนี้ต้อง มีทิฏฐิสามัญญตาเป็นไปในทิศทางเดียวกันศีลสามัญญตา เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเรามีสองส่วนนี้ศาสนาบุคคลเราสามัคคีกันแน่นอนแล้วเราก็จะสามารถนำพาพุทธศาสนาของเราไปได้ แต่ถ้าพระเห็นไปทางโยมเห็นไปทางนี่ความสามัคคีไม่เกิด การปฏิบัติก็เช่นเดียวกันโยมปฏิบัติไปทางพระปฏิบัติไปทางหนึ่ง ความสมัครสมานสามัคคีไม่เกิดเมื่อความสมัครสมานสามัคคีไม่เกิดความเข้มแข็งของพระพุทธศาสนา ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ขอฝากก่อนจบในวันนี้ว่า ให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยลองศึกษา แล้วเอามาเป็นบทเรียน ตีโจทย์ของปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน แล้วก็มาตั้งแนวทางในการประพฤติปฏิบัติใหม่ สิ่งที่เราเคยประพฤติปฏิบัติกันมาก่อน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มันก็เป็นแนวทางหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องหาแนวทางใหม่ เพื่อการอยู่ร่วมกัน เราจะเดินหน้าอย่างไรในเรื่องของศาสนบุคคล เราจะสร้างศาสนบุคคลให้เพิ่มขึ้นอย่างไร ในเรื่องของศาสนธรรมเนี่ยเราจะขับเคลื่อนศาสนธรรมให้เดินอย่างไร ถ้าเราขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าไม่ได้เราจะตั้งรับอย่างไร เราจะตั้งรับอย่างไร คือมีแต่เดินหน้ากับตั้งรับ ถ้าเดินหน้าได้ ก็เป็นผลดีกับพระพุทธศาสนาเรา แต่ถ้าเราเดินหน้าไม่ได้เนี่ยเราจะตั้งรับอย่างไรมีวิธีการในการตั้งรับอย่างไร เราจะสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างวัดกับชุมชนอย่างไรในพื้นที่ ให้เกิดขึ้นเนี่ย แล้วเราจะตั้งรับร่วมกันอย่างไร อันนี้ก็ขอฝาก เจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหลายเอาไว้ว่า รั้ววัด กำแพงวัดที่เราสร้างเนี่ยมันอาจจะป้องกัน ได้เฉพาะบางส่วนแต่ถ้าถ้าเราสร้างรั้วมนุษย์คือศรัทธาของญาติโยมให้เกิดขึ้นรอบวัดเนี่ย วัดของเราก็จะมีความมั่นคงมากกว่าการที่เรามีรั้วหรือกำแพงวัด อันนี้ก็ขอฝาก ญาติโยมและเจ้าคณะพระสังฆาธิการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สี่อำเภอไว้
ที่เราจะได้ร่วมรณรงค์รักษาพุทธศาสนานั้นก็เป็นสิ่งที่ พุทธศาสนิกชนรวมทั้งพระภิกษุก็สมควรที่จะ เราร่วมกันรักษา ให้ ให้ดำรงอยู่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องยึดเหนี่ยวจิตใจ ของญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ ได้เข้ามา นับถือพุทธศาสนาอยู่ ที่ชายแดนนั้นมัน เขาต้องจับมือกันเพื่อความมั่นคงก็สิ่งที่หลวงพ่อวัดพระธรรมกายช่วยเหลือทางใต้นั้นก็เป็นส่วนที่ดีมากเพราะว่า อย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นกำลังใจ กำลังใจที่เกิดขึ้นนั้นคือ เกิดความกล้าขึ้นมาและได้มารวมกันเพื่อที่จะมีข้อคิด ที่จะให้ดำเนินการทางด้านคณะสงฆ์หรือว่าทางด้านศาสนาให้ดำรงอยู่ได้ครับมารวมกลุ่มกันนั้นมันก็มีประโยชน์อยู่แล้ว แล้วก็ได้มีข้อคิดอะไรต่างๆนำไปพัฒนาแล้วก็ทำให้ เกิดความสามัคคีเกิดขึ้นระหว่าง พระกับญาติโยมมันก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยเหลือได้แน่นอนอยู่แล้วครับ สิ่งที่ เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันนั้นเขาหัก เขาแยกกันอยู่ทีนี้พอแยกกันอยู่แต่ละหมู่บ้านนั้นมีชาวพุทธน้อย ก็บางพื้นที่ ก็โดย การนำของญาติโยมที่ ที่เข้มแข็งก็ได้มานำมารวมกัน หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านที่ ที่เคยไปเยี่ยมก็ ก็จะมารวมตัวกันในจุดจุดหนึ่งอย่างเช่นว่าศาลากลางบ้าน ก็มักจะมาร่วมให้การสนับสนุนกันให้อยู่ได้ให้พออยู่ได้ ตอนนี้ รู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นเบาบางลงมาก และก็ ทางฝ่ายเครือข่ายชาวพุทธในส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือ เครือข่ายนี้ช่วยเหลือคือ จะรวบรวมชาวบ้านที่ ที่ออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นให้กลับมาคืนถิ่น คืนถิ่นแล้วก็ช่วยเหลือกันหาอาชีพให้ด้วย พอมีอาชีพแล้วเขาก็อยู่กันได้ บางกลุ่มก็อยู่ทั้งอิสลามด้วยไทยพุทธด้วย มันอยู่ที่ว่าแกนนำตรงนั้น มีความเข้มแข็งไหม และที่สำคัญคือ ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งในเครือข่าย เครือข่ายชาวพุทธมั่งมารวมตัวกันให้เขาได้พัฒนาและก็ หาหาอาหารให้ด้วย มีอาหารให้และก็ทำให้เขาได้อยู่ร่วมกัน และก็เกิดความสามัคคีขึ้นทีละนิดตอนนี้ ต่อไปถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์ ก็คงจะ สามัคคีเพิ่มมากขึ้นก็สามารถอยู่กันได้
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายมอบข้าวสารและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อสมทบสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอาหารเพื่อนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนำโดยพระวิชัยจิตตทันโตหัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาพร้อมด้วยนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายและคณะร่วมกันมอบข้าวสารเครื่องปรุงและเครื่องบริโภคเพื่อสมทบสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอาหารเพื่อนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนแดงตำบลภูเมืองอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเป็นสาธารณสงเคราะห์ จากนั้นได้ลงพื้นที่ชุมชนบ้านโนนแดงเพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคด้วยความห่วงใยช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากในการดำเนินชีวิตสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำหรับการดำเนินงานผลึกกำลังมอบเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้นำโดยคณะสื่อมวลชนจังหวัดปทุมธานีผู้ผลิตรายการหมออาสา by Talks News ออนไลน์ร่วมกับ พระอธิการทวีทรัพย์สันตมโนเจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง สิบสาม ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี และคณะศิษยานุศิษย์โดยมีนายพงเทพมาลาชาสิงห์ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการรองประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้ประสานงานค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับความช่วยเหลือที่ส่งไปด้วยนะคะ ข่าวต่อไปค่ะวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายร่วมกับบริษัท เอ็น ซี เอส Global จำกัดมอบขนมปังโกเบตทอฟฟี่นมและผลไม้สำเร็จรูปอบกรอบให้กับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายร่วมกับบริษัท เอ็น ซี เอส Global จำกัดโดยนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยนายสนั่นทองอินผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท เอ็น ซี เอส Global จำกัดได้ร่วมกันมอบขนมปังโกเบตทอฟฟี่นมและผลไม้สำเร็จรูปอบกรอบให้กับร้อยตำรวจเอกวรุษภูมิพักรองสารวัตรสอบสวนปฏิบัติหน้าที่แทนผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงจังหวัดอุทัยธานีได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้พุทธศาสนิกชนทั้งในจังหวัดอุทัยธานีและใกล้เคียงได้เดินทางไปยังศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงจังหวัดอุทัยธานีเพื่อร่วมกิจกรรมงานบุญใหญ่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวในพิธีทอดกฐินสามัคคีของศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง โดยในช่วงเช้าพระมหาเผด็จศักดิ์สกธรรมโมประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงเป็นประธานสงฆ์ได้นำคณะผู้มีบุญปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจ ให้ใสบริสุทธิ์ปล่อยวางภารกิจทุกอย่าง ให้ใจหยุดนิ่งสะอาดผ่องใสอยู่ภายในเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรมก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลื้มปิติ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกิจกรรมเริ่มด้วยคณะประธานกฐินคณะเจ้าภาพประธานกองคณะเจ้าภาพประธานรองได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่เปี่ยมล้นด้วยรอยยิ้ม ปลื้มปิติในบุญที่เกิดขึ้นได้ยาก หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว โดยคณะศรัทธาสาธุชนต่างปรบมือพร้อมทั้งกล่าวสาธุการ ต้อนรับเจ้าคณะคณะเจ้าภาพทุกท่าน บรรยากาศเป็นไปด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญ ซึ่งประธานกฐินบรมจักรพรรดิในปีนี้คือกัลยาณมิตร กาญจนาชนสยอง และครอบครัว พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตร ได้อัญเชิญผ้ากฐินบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เปี่ยมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า หลังจากนั้นท่านประธานได้กล่าวนำ กล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน ทั้งนี้ทางคณะเจ้าภาพยังได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อนำปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินในครั้งนี้ไปใช้ในงานพระพุทธศาสนา ซึ่งในวันนี้คณะผู้มีบุญได้เดินทางมาจากหลายจังหวัดด้วยกัน เพื่อมาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ในพิธีทอดกฐิน มหากาลทานด้วยความปลาบปลื้มในบุญกันทุกคนค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้าภาพแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธกันค่ะ มาต่อกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนอง พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดระนอง ได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับบรรยากาศการลงพื้นที่แจ้งข่าวบุญเชิญชวนท่านชายแมนแมนบวชในช่วงนี้ ทุกจังหวัดต่างทำหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เดินทางไปชวนชายแมนแมนด้วยความปลื้มใจ โดยบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา ของทีมงานศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนอง บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก เรียกได้ว่าไปกันทุกบ้านทุกชุมชน เพื่อให้ได้ชายไทยมาร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากท่านชายผู้มีบุญ สมัครบวชหลายท่านด้วยกันค่ะ เพราะทุกท่านต่างเห็นความสำคัญกับการบวช เพราะนอกจากจะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแล้ว ยังได้ทดแทนคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดอีกด้วย สำหรับโครงการบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ จะจัดอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีอุปสมบทจัดขึ้นในวันที่ หก ถึง สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะทำการอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดทั่วประเทศ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะได้ไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญในต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายบริสเบนประเทศออสเตรเลียได้จัดปฏิบัติธรรมโครงการสันติภาพภายนอกเริ่มจากสันติสุขภายในครั้งที่หนึ่งค่ะ สำหรับการจัด ปฏิบัติธรรมโครงการสันติภาพภายนอกเริ่มจากสันติสุขภายในครั้งที่หนึ่ง World Peace Through Inner Peace ณ วัดพระธรรมกายบริสเบนประเทศออสเตรเลียนะคะก็ได้มีชาวออสเตรเลียมานั่งสมาธิร่วมกันที่อาคารอเนกประสงค์วินนำนครบริสเบนจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ท่าน ซึ่งเป็นการนั่งสมาธิภาคภาษาอังกฤษโดยมีพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายบริสเบนรัฐควีนแลนด์มาเป็นเนื้อนาบุญสอนการปฏิบัติธรรมนอกจากนี้ยังได้มีการสอนผ่านโปรแกรม Zoom เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งผู้ที่มาเข้าร่วมโครงการครั้งนี้มีทั้งที่เคยฝึกการปฏิบัติธรรมมาแล้วและไม่เคยฝึกการปฏิบัติธรรมมาก่อน โดยตลอดเวลาที่นั่งสมาธิทุกท่านได้พิสูจน์ด้วยตัวเองถึงสันติสุขภายในตัวที่ทำได้ง่ายๆสบายๆด้วยการหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายๆเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลา ทำให้ทุกท่านต่างมีความประทับใจที่ได้มาร่วมโครงการในครั้งนี้เป็นอย่างมากและคาดว่าการจัดโครงการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำเร็จในครั้งต่อๆไปอีกด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะด้านวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจกลั่นกลายวาจาใจให้ผ่องใส ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโยก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวโดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายรถีกัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนะติชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนตัวแทนประธานบุญพิธีทั้งสองคณะก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี พร้อมทั้งถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ ก็เป็นภาพแห่งการสั่งสมบุญนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าทุกวัยเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกัน ก็สร้างความปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันในวัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีสวดพระอภิธรรม ถวายพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งร่วมประกอบพิธี กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสบดีขันตนะขัตตนันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็น สวดพระอภิธรรม ถวายพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยมีผู้แทนสาธุชน จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ คือกัลยาณมิตรอโด จันทวิชัย ประธานจุดเทียนธูปพระพุทธได้แก่กัลยาณมิตรดวงฤดี ชิชฮัม ส่วนท่านประธานจุดเทียนธูปจุดเทียนหน้าตู้พระธรรม และจุดเทียนหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีได้แก่กัลยาณมิตร อัจฉริยาวัตเตอร์ และในโอกาสนี้พระณัฐพล ณัฐวโร ได้เมตตาแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ มาต่อกันในส่วนของวัดพระธรรมกายบารกิประเทศญี่ปุ่นก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายบารคีประเทศญี่ปุ่นได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยภาคเช้าคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญเพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการปฏิบัติธรรม และ การปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองเพราะทานที่สั่งสมไว้ในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า นอกจากนี้การตักบาตรยังเป็นการรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธอีกด้วย พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับได้ว่าเป็นช่วงเวลาของวันหยุดให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป พร้อมทั้งได้ฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีและเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง วันนี้นะคะเราจะปิดท้ายด้วยข่าวประชาสัมพันธ์กันค่ะ ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีความประสงค์ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัด สามารถนำมาร่วมสมทบได้ทุกวัน ตามช่องทางที่ท่านสะดวกนะคะณ ศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย ยี่สิบสามทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรือสามารถร่วมบุญผ่านทางธนาคารกรุงไทย สาขาตลาดไทยค่ะ ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกายเลขที่บัญชี หนึ่งห้าสอง หนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์แปด เจ็ด นะคะ หรือบริจาคผ่านระบบบริจาคอัตโนมัติที่ โดเนท ดอท ดี เค ซี เมน ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก และ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก สี่ ห้า ห้า ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวบุญดีๆนะคะ ที่ได้นำมาแจ้งแล้วก็นำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยทุกท่านสามารถที่จะรับชมค่ะ ได้ทาง zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี นะคะ เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และก็ยังสามารถที่จะรับชมทบทวนได้นะคะ ในช่อง YouTube ข่าว Boon News ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ และรับชมทางสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ Boon News หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ